ตำรวจมือปราบในตำนาน แต่ไม่ได้เป็นพลเอก ใครกันที่สั่งตัดชื่อพลตำรวจโทเรวัช ในยุคที่ตำรวจกลายเป็นสัญลักษณ์ของความน่าเคลือบแคลงมากกว่าความยุติธรรม มีบุคคลเพียงไม่กี่คนที่ชื่อเสียงของเขาไม่ถูกกลืนหายไปกับภาพลักษณ์สีกากีที่ถูกตั้งคำถาม หนึ่งในนั้นคือพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร ชายผู้นี้ไม่ได้เติบโตมาจากครอบครัวข้าราชการ ไม่ได้มีเส้นสายหรือได้รับการปูทางเข้าสู่วงการตำรวจด้วยตำราหรือผู้หลักผู้ใหญ่ หากแต่ก้าวเข้าสู่เส้นทางสายนี้จากความแค้นส่วนตัว และแรงผลักดันจากโศกนาฏกรรมในครอบครัว เขาคือเจ้าของตำนานขุนดงชุดปฏิบัติการที่เคยสร้างแรงกระเพื่อมในดงโจรภาคกลาง เขาคือผู้คลี่คลายคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญสยามนด้วยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ เขาคือมือปราบที่มีธรรมะอยู่ในอกมีมีดหมอในกระเป๋า และมีคำด่าเจ็บๆไว้ตอกใส่อิทธิพลโดยไม่กลัวใคร แม้ยศจะไปไม่ถึงพลตำรวจเอก แต่ชื่อของเขากลับฝังอยู่ในความทรงจำของประชาชน มากกว่าตำรวจระดับสูงหลายสิบคนที่เลื่อนยศไปเพราะระบบ พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรเกิดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2498 ที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ ในครอบครัวชนชั้นกลางที่มีอาชีพทำโรงสีข้าว แม้จะไม่ถึงกับยากจนข้นแค้น แต่ก็ไม่ใช่ครอบครัวที่มีอำนาจหรือเส้นสายใดๆ ชีวิตในวัยเด็กของพลตำรวจโทเรวัชเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อคุณตาผู้เป็นที่รักถูกปล้นและฆ่าเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยม คนร้ายไม่เคยถูกจับกุมและไม่มีตำรวจสักนายที่ใส่ใจเรื่องนี้มากพอจะไขคดีให้จบ บาดแผลในใจจึงกลายเป็นไฟที่เผาไม่เขามาตลอด ผมไม่ได้อยากเป็นตำรวจเพราะเท่ ผมอยากเป็นตำรวจเพื่อให้มันไม่มีโจรมาฆ่าใครตายฟรีๆแบบคุณตาผมเคยเจอ พลตำรวจโทเรวัชกล่าวไว้ในรายการหนึ่ง ตอนเด็กเขาไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งหรือหัวกะทิ แต่กลับเป็นเด็กซ่าที่เคยถูกไล่ออกจากโรงเรียนมัธยม จากพฤติกรรมเกเรเกินพิกัดจนครอบครัวต้องหาทางออกให้ ด้วยการส่งเขาไปสอบบรรจุรับราชการเป็นเสมียนอำเภอ เขาสอบติดและเริ่มทำงานในอำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยนาทเมื่ออายุเพียง 18 ปี แต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเขาเรียนรู้ระบบราชการด้วยตัวเอง เก็บเงินสะสมความรู้และสุดท้ายตัดสินใจย้ายสายมาเป็นปลัดอำเภอ และต่อมาก็คือการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต โดยการสอบเข้าเป็นตำรวจ ในวันที่ 1 ตุลาคม 2522 พลตำรวจโทเรวัชได้รับการบรรจุเป็นร้อยตำรวจเอก นับเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางในเครื่องแบบสีกากีที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะกลายเป็นตำนาน พลตำรวจโทเรวัชไม่ได้เริ่มต้นแบบคนทั่วไปที่เข้าโรงเรียนนายร้อย แต่ใช้เส้นทางของคนทำงานที่ไต่เต้ามาจากตำแหน่งบริหารท้องถิ่น แล้วเปลี่ยนแนวรบมาสู่ภาคสนามโดยตรง ครั้งแรกในเครื่องแบบสีกากีเขาถูกส่งไปประจำที่สภอ.เมืองลพบุรี ในยุคที่พื้นที่นี้เต็มไปด้วยอิทธิพลเถื่อนโจรผู้ร้ายและความไร้กฎหมายแบบสุดขั้ว เป็นที่ที่ตำรวจหนุ่มต้องเอาตัวรอดให้ได้ด้วยไหวพริบความกล้าและสัญชาตญาณดิบ ไม่ใช่แค่กฎหมายจากตำรา แม้จะเริ่มต้นในตำแหน่งที่ไม่สูงมาก แต่การทำงานของพลตำรวจโทเรวัตกลับโดดเด่นเกินตัว เขาเป็นตำรวจประเภทไม่ชอบนั่งโต๊ะชอบออกปฏิบัติจริง ลงพื้นที่เองขี่มอเตอร์ไซค์เองไปถึงที่เกิดเหตุคนแรกและกลับเป็นคนสุดท้าย พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้ชื่อของเขาถูกจับตามองในวงการตำรวจอย่างรวดเร็ว จากตำรวจหนุ่มในสภ.ลพบุรี พลตำรวจโทเรวัตไม่ได้นิ่งอยู่แค่การทำงานสายตรวจ แต่เริ่มเข้าสู่งานปกครองและงานสืบสวนโดยไม่ได้มีใครมาชี้แนะ เขาเรียนรู้จากของจริงทุกวัน ช่วงต้นทศวรรษ 2530 ลพบุรียังคงเป็นดงโจรอิทธิพลเถื่อนฝังรากลึก ตำรวจบางคนเองก็เลือกจะอยู่เฉยๆมากกว่าจะขวางทางคนมีสี แต่พลตำรวจโทเรวัตกลับเลือกเส้นทางที่เสี่ยงกว่า เขาเข้าปะทะกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลระดับท้องถิ่น และนำกำลังชุดเล็กๆที่มีอยู่ไล่ล้างกลุ่มโจรตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติการขุนดงเกิดขึ้นในช่วงนี้ เขาเป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจที่คอยกวาดล้างอิทธิพลเถื่อน ในพื้นที่ป่ารอยต่อระหว่างลพบุรีสระบุรีชัยนาท กลุ่มเป้าหมายคือพวกค้ายา ค้าของเถื่อน และโจรปล้นฆ่าที่มีเครือข่ายกว้างขวาง ในหนึ่งในปฏิบัติการที่โด่งดังที่สุด พลตำรวจโทเรวัตนำกำลังบุกบ้านผู้มีอิทธิพลรายหนึ่งที่เป็นเจ้าพ่อท้องถิ่น ขึ้นชื่อเรื่องโหดเหี้ยมและไม่มีใครกล้ายุ่ง ขณะปฏิบัติงานเขาต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่มีทางเลือก และตัดสินใจยิงเพื่อป้องกันตัว ส่งผลให้ผู้มีอิทธิพลรายนั้นเสียชีวิตคาที่ เหตุการณ์นี้ไม่ได้ทำให้เขาได้เลื่อนขั้นในทันที ตรงกันข้ามเขาถูกสั่งย้ายไปประจำที่อื่นในฐานะป้องกันแรงกระแทกจากการเมืองท้องถิ่น แต่ในหมู่ตำรวจสายบู๊ทั่วประเทศขุนดงกลายเป็นชื่อที่ทุกคนต้องหันมามอง ตำรวจที่ดีต้องกล้าชน แต่ถ้ากล้าชนแล้วอยู่ได้ก็ต้องฉลาดด้วย พลตำรวจโทเรวัตเคยพูดไว้กับลูกน้อง การเข้าปราบกลุ่มโจรในพื้นที่ดง และการใช้ข้อมูลข่าวกรองผสมกับการลงพื้นที่จริง ทำให้เขากลายเป็นตำรวจที่มีความสมดุลทั้งสองด้าน ฉลาดเป็นสืบและบ้าระห่ำเป็นปราบ นี่คือช่วงเวลาที่เริ่มทำให้ชื่อพลตำรวจโทเรวัตปรากฏในวงการตำรวจอย่างจริงจัง และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานมือปราบขุนดงอย่างเป็นทางการ ในประวัติศาสตร์คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญของไทย คดีสยามนถือเป็นหนึ่งในคดีที่สั่นสะเทือนวงการตำรวจและสังคมในยุคนั้นอย่างรุนแรง เพราะมันไม่ได้เป็นแค่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่มันคือคดีที่เต็มไปด้วยการอำพรางหลักฐานลวง และความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด สยามนเป็นภรรยาของผู้พิพากษาหนุ่มไฟแรงคนหนึ่ง ถูกพบเป็นศพถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมกลางบ้านพักข้าราชการ คดีนี้ถูกโยงว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาวและขัดแย้งทางครอบครัว หลายฝ่ายพยายามหาทางจบให้คดีด้วยการปิดคดีแบบลวกๆ แต่พลตำรวจโทเรวัตซึ่งในขณะนั้นอยู่ในตำแหน่งรองผู้กำกับสืบสวน ไม่ยอมให้ความจริงตายตามศพ เขาเข้าร่วมกับทีมสืบสวนพิเศษ และเป็นผู้หนึ่งที่ผลักดันให้ใช้นิติวิทยาศาสตร์และ DNA ซึ่งในยุคนั้นยังถือว่าใหม่และไม่เป็นที่นิยมในประเทศไทยมายืนยันข้อเท็จจริง แม้จะถูกกดดันจากทั้งในและนอกองค์กร เขาก็ยืนยันเดินหน้าสืบสวนในแนวทางของตนเอง ความยุติธรรมไม่ควรตายไปพร้อมกับคนตาย พลตำรวจโทเรวัตกล่าวในที่ประชุมหนึ่งอย่างไม่เกรงกลัว การคลี่คลายคดีสยามนใช้เวลานานนับเดือน กว่าจะสามารถรวบรวมพยานหลักฐาน กระทั่งพบ DNA ของผู้ต้องสงสัยรายสำคัญ และเบื้องลึกความสัมพันธ์ในครอบครัวที่บ่งชี้ว่า ผู้พิพากษาสามีอาจเกี่ยวข้อง พลตำรวจโทเรวัตไม่กลัวแม้จะชนกับคนมีอำนาจในกระบวนการยุติธรรม เขาเดินหน้าเสนอความเห็นทางสำนวนตรงไปตรงมา จนในที่สุดคดีนี้นำไปสู่การพิจารณาใหม่และถูกบันทึกไว้ ว่าเป็นหนึ่งในคดีที่เปลี่ยนระบบสอบสวนคดีอาชญากรรมของไทย นับจากนั้นมาเขาไม่ใช่แค่ตำรวจสายบู๊ในตำนาน แต่คือตำรวจที่ยืนหยัดในหลักฐานและความจริง ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะใหญ่แค่ไหน หลังจากสร้างผลงานระดับชาติในคดีสยามน พลตำรวจโทเรวัตได้รับการแต่งตั้งให้ขึ้นดำรงตำแหน่งสำคัญในสำนักงานตำรวจภูธรภาค 7 ทั้งนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีและสุพรรณบุรี เขตที่เต็มไปด้วยอิทธิพลเจ้าพ่อท้องถิ่นและปัญหาเรื้อรังอย่างยาเสพติด เขาใช้ยุทธศาสตร์ตัดรากถอนโคน ไม่ใช่แค่ไล่จับลูกน้องแต่ขุดรากผู้มีอิทธิพลตัวจริง กลยุทธ์หนึ่งที่เขาใช้คือการปลอมตัวเข้าแทรกซึมวงพนันและแหล่งข่าว เพื่อเปิดโปงเครือข่ายจากภายใน หนึ่งในผลงานที่โดดเด่นในช่วงนี้ คือการทลายบ่อนการเมืองที่อยู่เบื้องหลังการซื้อเสียงและฟอกเงินขนาดใหญ่ ซึ่งโยงใยไปถึงกลุ่มการเมืองในพื้นที่บางแห่ง ภาค 7 กลายเป็นพื้นที่เย็นลงอย่างชัดเจนเมื่อพลตำรวจโทเรวัตเข้ามาควบคุม ต่อมาเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสันติบาล หน่วยงานข่าวกรองหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในตำแหน่งนี้พลตำรวจโทเรวัตมีบทบาทในหลายภารกิจลับ เช่นการติดตามข่าวความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองและกลุ่มเสี่ยงต่อความมั่นคง การป้องกันแผนลอบสังหารบุคคลสำคัญในช่วงความขัดแย้งทางการเมือง การประสานข้อมูลระหว่างหน่วยข่าวต่างประเทศกับไทยในเรื่องยาเสพติดข้ามชาติ ข่าวกรองที่ดีไม่ใช่ข้อมูลที่มากที่สุด แต่คือข้อมูลที่เร็วและแม่นยำพอจะหยุดหายนะก่อนมันเกิดขึ้น พลตำรวจโทเรวัตกล่าวไว้ในวงสัมมนานักข่าว ถึงแม้จะมีหลายภารกิจที่ไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะ แต่ผู้ที่ทำงานกับเขายืนยันตรงกันว่าพลตำรวจโทเรวัตคือคนที่สามารถเปลี่ยนสายงานราชการธรรมดา ให้กลายเป็นแนวรบแนวหน้าได้ทันทีที่เขาก้าวเข้าไป ในช่วงที่วิกฤตยาเสพติดเริ่มระบาดอย่างรุนแรงในประเทศไทย โดยเฉพาะยาบ้าที่ทะลักเข้าประเทศเป็นล้านเม็ดต่อเดือน ชื่อของพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรถูกเสนอขึ้นมานั่งตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด สำหรับบางคนตำแหน่งนี้คือเก้าอี้ร้อน เพราะเต็มไปด้วยแรงกดดันทั้งจากการเมืองอิทธิพลและทุนสีเทา แต่สำหรับพลตำรวจโทเรวัชมันคือสนามรบที่เขารอคอย พลตำรวจโทเรวัชเป็นคนแรกๆที่ปรับโครงสร้างหน่วยปฏิบัติการปส.ให้เน้นความรวดเร็วและเฉพาะทาง เขาแบ่งทีมเป็นสายสืบลึกฝ่ายสืบสวนข่าวกรองและฝ่ายปฏิบัติการเชิงรุก โดยใช้ยุทธศาสตร์3ประสานได้แก่ ตัดต้นทางประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะสปป.ลาวและเมียนมา ผ่านระบบตำรวจสากล ปิดเส้นทางลำเลียง ล้อมรอบชายแดนภาคเหนืออีสาน ใช้เทคโนโลยีสอดแนมสแกนหีบห่อรถบรรทุกและขบวนลำเลียงแบบเคลื่อนที่ ฟอกเงินให้ตาย ไล่ตรวจเส้นทางการเงินของเครือข่ายค้ายา แม้ไม่เจอยาก็สามารถจับได้ถ้าเจอเงินผิดปกติ หนึ่งในภารกิจที่สร้างชื่ออย่างมากคือการจับกุมขบวนการยาเสพติดข้ามชาติ ที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านพักหรูกลางกรุงเทพยึดยาบ้ากว่า 10 ล้านเม็ด พร้อมเงินสดและทรัพย์สินอีกกว่า 100 ล้านบาท พลตำรวจโทเรวัชเดินทางลงพื้นที่เองนำสื่อเข้าชมของกลาง และตอบคำถามอย่างไม่หลบเลี่ยง ยาเสพติดไม่ใช่แค่เรื่องของตำรวจ แต่มันเป็นภัยความมั่นคงของชาติ พวกมันฆ่าเยาวชนของเราแบบไม่ต้องยิงกระสุนสักนัด พลตำรวจโทเรวัชกล่าวไว้ ตลอดช่วงเป็นผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด พลตำรวจโทเรวัชปะทะทั้งขบวนการค้ายาในประเทศและทุนสีเทาที่พยายามจ่ายใต้โต๊ะ เพื่อให้เขาหลับตาข้างหนึ่ง แต่เขาไม่รับไม่ยอมและไม่ถอย แม้จะมีใบสั่งเงียบให้เขาเลื่อนขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือแม้กระทั่งมีชื่อเข้าชิงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แต่สุดท้ายกลับไม่มีการโปรโมท เขาถูกจัดเข้ากล่องอันตรายต่อโครงสร้างเดิม แม้ยศจะหยุดที่พลตำรวจโท แต่ผลงานของเขากลับกลายเป็นต้นแบบการทำงานปราบยาเสพติดยุคใหม่ เมื่อเสียงปืนจางลงและเวลานาฬิกาชีวิตเดินมาถึงการเกษียณในปี 2558 พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรไม่ได้หายไปจากสื่อ หรือหลบไปใช้ชีวิตสบายในต่างจังหวัดแบบอดีตนายพลหลายคน ตรงกันข้ามเขาเดินเข้าสู่ชีวิตพลเรือนด้วยหัวใจของพลเมือง พลตำรวจโทเรวัชปรากฏตัวในรายการต่างๆหลายครั้ง วิจารณ์การเมืองอย่างตรงไปตรงมา และไม่ลังเลที่จะวิจารณ์ตำรวจที่โกงกินประพฤติมิชอบหรือใช้อำนาจในทางผิด ผมไม่ได้เกลียดตำรวจ แต่ผมเกลียดตำรวจเลวและเกลียดระบบที่ให้ตำรวจเลวโตได้เร็วกว่าคนดี คำพูดของเขาที่คนแชร์กันทั่วโลกออนไลน์ เขาร่วมเป็นวิทยากรในหลายเวทีฝึกอบรมตำรวจรุ่นใหม่ โดยเน้นเรื่องจริยธรรมความกล้าและหลักฐาน เขาบอกเสมอว่าการเป็นตำรวจไม่ใช่เรื่องของปืนหรือยศ แต่คือการยืนอยู่ในจุดที่ถูกต้องโดยไม่จำเป็นต้องได้คำชม แม้จะไม่มีอำนาจในโครงสร้างตำรวจอีกต่อไป แต่พลตำรวจโทเรวัชยังเป็นอิทธิพลที่ขยับแล้วสังคมหันมามอง เขาให้สัมภาษณ์แบบตรงๆกับเจ็บด่าจริง และพูดแทนประชาชนที่เบื่อระบบทุจริต เขาไม่ได้ใช้เวลาหลังเกษียณไปกับการตกปลา แต่ใช้มันสร้างคลื่นอีกระลอกเพื่อให้คนรุ่นหลังไม่ต้องเจอระบบที่มันเน่าจนต้องเผา แม้เขาจะเป็นตำรวจที่ยึดมั่นในหลักฐานวิทยาศาสตร์และเหตุผล แต่ในอีกมุมหนึ่งของชีวิตราชการพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรก็ไม่ปฏิเสธสิ่งที่จับต้องไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องของไสยเวทเครื่องรางและศรัทธาแบบไทยๆ ที่ฝังรากอยู่ในวงการตำรวจมานาน เจ้าหน้าที่รุ่นน้องที่เคยร่วมปฏิบัติงานกับเขาเล่าเหมือนกันว่า ก่อนออกลุยคดีใหญ่หรือจับเครือข่ายที่มีอิทธิพล พลตำรวจโทเรวัชจะมีของประจำตัวที่พกติดเอวเสมอ เช่นผ้ายัน รูปหล่อหลวงพ่อชื่อดัง หรือพระเครื่องรุ่นหายาก เขาไม่ได้โชว์ของเหล่านี้แบบโอ้อวด แต่เชื่อว่าเป็นเกราะใจและเครื่องเตือนสติ ว่าทุกภารกิจมีความเสี่ยงและชีวิตคือความไม่แน่นอน ผมเชื่อในบุญแต่ไม่พึ่งบุญแทนการทำงาน พลตำรวจโทเรวัชเคยพูดติดตลกกับนักข่าว ด้วยบุคลิกเด็ดเดี่ยวดุเข้มไม่กลัวใครและด่าตรงไม่อ้อม พลตำรวจโทเรวัชกลายเป็นบุคคลที่ถูกนำเสนอผ่านสื่อบ่อยครั้ง ทั้งรายการข่าวรายการเจาะลึก ไปจนถึงการเป็นต้นแบบของตัวละครตำรวจในละครโทรทัศน์ ซีรีส์แนวอาชญากรรมหลายเรื่องมีตัวละครที่ดัดแปลงบุคลิกจากพลตำรวจโทเรวัช ตำรวจหัวร้อนมีความเป็นผู้นำแต่ไม่ง้อระบบ พลตำรวจโทเรวัชไม่ได้เกษียณแบบเงียบๆ เขากลายเป็นคนที่สื่อมวลชนขอสัมภาษณ์เมื่อมีข่าวทุจริต ตำรวจทำผิดหรือเรื่องเกี่ยวกับอิทธิพล แม้หลายครั้งจะวิจารณ์แรง จนทำให้เขาถูกหั่นชื่อออกจากเวทีหรือรายการบางแห่งแต่เขาก็ไม่หยุดพูด เขายังใช้พื้นที่ออนไลน์รวมถึงคลิปวิดีโอและ Facebook Live มาเป็นสื่อปลุกสำนึกต่อวงการตำรวจไทย พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรคือชายที่อุทิศชีวิตให้กับคำว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแท้จริง เขาไล่ล่าคนผิดอย่างไม่เกรงใจใคร ปราบยาเสพติดอย่างถึงราก แฉอำนาจมืดในองค์กรตนเองและกล้ายืนเดี่ยวต่อหน้าอิทธิพล แต่สิ่งที่เขาไม่ได้ตลอดชีวิตราชการ คือคำว่าพลตำรวจเอก คำถามที่ไม่มีใครตอบ ทำไมคนที่มีผลงานมากมายกลับไม่ได้ขึ้นตำแหน่งสูงสุด ทำไมชื่อของเขาถูกกันไว้ในวาระยกย้ายสำคัญ ทำไมตำรวจที่กล้าชนระบบกลับถูกมองว่าเสียงดังเกินไป คำตอบอาจไม่ใช่แค่เรื่องระบบหรือคุณสมบัติ แต่มันคือโครงสร้างของการยอมจำนน ในสังคมที่ความเงียบคือเครื่องมือของความก้าวหน้า คนที่พูดความจริงย่อมถูกมองว่าอันตราย มรดกที่ยิ่งใหญ่กว่ายศแม้ไม่ได้ครองยศสูงสุด พลตำรวจโทเรวัชยังคงเป็นที่จดจำในฐานะตำรวจตัวจริง ตำรวจที่ไม่เล่นตามเกมแต่เขียนกฎใหม่ให้เกมเปลี่ยน ลูกน้องจำเขาในฐานะนายตำรวจที่ลงไปเสี่ยงด้วยตัวเอง ประชาชนจำเขาในฐานะเสียงที่ด่าแทนใจคนดูข่าว และสังคมควรจำเขาในฐานะตัวแทนของตำรวจในอุดมคติ แม้มันจะเป็นแค่ความฝันของคนไทยไม่กี่คน ตำนานของพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรจบลงที่ยศพลตำรวจโท แต่ชื่อของเขาถูกจารึกไว้เหนือยศใดๆในใจของผู้คนที่ยังเชื่อว่าตำรวจดีมีอยู่จริง หากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะ ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีค่ะ